แคบมากนะทางแคบมาก
พ่อพ่อทำไมพ่อนั่งแบบนั้นน่ะ
นี่ถ้า ไม่ชำนาญก็
แม่หันไปดูพ่อด้านหลังแล้วพ่อนั่งยังไงนะ
ขึ้นไม่ได้นะครับ
อุ้ยเสียวว่ะเสียว
แม่
นี่ด่านแรก
หันไปดูพ่อพ่อนั่งยังไงแม่ดูบ้างไหม
ด่านแรกด่านแรก นี
ขาห้อ่ยไปด้านหนึ่งแล้วเนี่ย
ขึ้นสี่สิบห้าองศาเลย โอ้ยไม่มี ไม่เห็นทาง
โอ้ my god
ไม่เห็นถนนเลย โอ้ นี่รถมันแรงนะรถฟอร์ดรุ่นนี้นะฟอร์ดเรนเจอร์ศูนย์สามนะปีศูนย์สาม
แม่ หันไปดูพ่อบ้าง เลยว่าพ่อนั่งยังไงไม่หล่นเลย
ระบบเกียร์เนี่ยแน่
โอ้โอ้
ชัวร์
แม่
โอ้โอ้
ที่สุดรุ่นนี้นะ
แม่
เกียร์
ดูพ่อก่อน
หื ม
เกียร์ขับสี่เนี่ย
สิ
เกียร์วินหน้าเนี่ยสุดยอด
โอ้หล่อหล่อ
รอบจะช้ารุ่นนี้ ตรงนี้ปีนปีนหินนิดนึง บางทีมันเสียจังหวะตรงนี้ ลองดูว่าวันนี้เสียจังหวะไหม
ถือดีๆถือดีๆ
รถมันมันเบา
แม่ดูพ่อแล้วว่าพ่อนั่งยังไงอะ
โอ้ โห
ถ่ายเหวมั่งเว้ยถ่ายเหว
เหมือนนั่งเครื่องเล่นเลย เออเหมือนนั่งบูมเมอแรงที่สวนสยามมัน้พ่อ
โอ ย
โอ้ my god
my god
โอ้โห
อ่า ตอนนี้ก็
เออเออโคตรน่ากลัวเลยโคตรน่ากลัวเลย
speed นิดนึงมันชัน ชันมาก ชันแล้วมีเลี้ยวอีกครับ
อ่า
โอ้แม่ดูพ่อก่อนสิว่า
ชันแล้วมีเลี้ยว
เอ
พ่อนั่งยังไงอะ
อ
โอ้ดู
แล้วก็พ่อก็ไม่หล่นด้วยนะ
ทางแคบมากเลย โอ้ย นี่ก้อนหินด้านซ้ายด้านขวามือก็มีหิน
แม่หันไปดูพ่อก่อน
ขวาซ้ายมือก็เหว
อ้าวอู้
ต้อง ค่อยๆนะ ค่อยๆ ล้อติดอยู่นิดเดียวเองทีนี้
ฮารุแล้วมันเสียว
อ่า เกือบจะถึงเป้าหมายแล้ว อ่า
หลับแล้วจ้าไม่ขึ้นแล้วจ้าทีหลังอ่ะเดินดีกว่า ฉันยอมเดินดีกว่า
มีโค้งหักข้อศอกเลย อ่าถึงแล้ว
แม่ดูพ่อได้ยังไงแม่ไม่ดูบ้างเหรอ
ต้องโยกกันนิดนึง
แม่หันไปดูด้านหลังแล้วว่าพ่อนั่งยังไงอะ
โยกกันนิดนึง
แม่ หันไปดูพ่อก่อนแล้วพ่อนั่งยังไงอะ แม่ ผ่านไปชั่วโมงแล้วพ่อคงตกเขาไปแล้วล่ะ
โยกไม่นิดนะครับโยก ต้องโยกกันเยอะ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ถอย เพราะมันจะถอยให้อยู่แล้ว
แม่ แม่
เพียงแต่ว่าเราเล่นคลัตช์
มอแอแม่
นะครับลงคลัตช์ให้มันฟรีแล้วก็มันถอยเอง อ่าเนี่ย
ก็เขาถ่ายคลิปอยู
เหยียบคลัตช์มันจะเป็นเกียร์ว่างถอยเอง
่
อ๋อไม่ได้พูดคือ
เอา เรื่องของเธอแล้วกัน
อืม ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ลำไยมาก
บอกพี่ดำไปเลื่อนรถมอเตอร์ไซค์หน่อย ด้วย ดำช่วยเลื่อนมอเตอร์ไซค์หน่อย มันขวางโรงรถ อ่า นี่บรรยากาศอู้น สูงมากเลย